สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาในหัวข้อเรื่อง มาดูกันหน่อยนะฮะ สิ่งที่คุณเคยทำไว้ความดีคุณงามความดีที่คุณเคยทำกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณในเรื่องใดขอนำเสนอเบอร์ 0652955552 นะครับ 0652955552 ใครสนใจ inbox หาเคนได้เลยนะฮะมาดูกันคุณงามความดีที่คุณเคยทำเอาไว้มีเรื่องใดบ้างนะสิ่งที่คุณเคยทำ ใบที่หนึ่ง Eight of Wands นะครับ คุณเป็นคนที่สามารถแก้ไขตัวเองได้ มีความปรารถนานะครับ เป็นคน มีความคิด เป็นไปในทางบวกเชิงบวกนะครับความคิดเชิงบวก ต่อไป Six of Cups ความอบอ้อมอารีนะฮะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับชอบ เขาเรียกว่าเป็นห่วงคนอื่นอ่ะ บางทีเป็นห่วงมากจนเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ อาจจะส่งผลเสียก็ได้ นะฮะแต่คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบให้ความช่วยเหลือหยิบยื่นโอกาสนะครับ ไปกันต่อฮะ คุณงามความดีที่คุณเคยทำ เหมือนคุณมีความปรารถนาอยากจะ ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นแหละต่อไป Four of Wands การเลี้ยงข้าวการสังสรรค์นะครับหรือการที่คุณเคยทำอาหารเลี้ยงผู้คน แจกข้าวนะฮะ ทำบุญใส่บาตร <coughs> ตัวคุณเองเป็นคนที่ มีความสุข กับการที่จะเป็นผู้ให้นะฮะ <coughs> ไปกันต่อ คุณงามความดีที่คุณเคยทำ Seven of Pentacles นะครับ คุณไม่ตัดสินใครนะครับแล้วคุณเป็นคนมีความอดทน รอได้แต่เรื่องหนึ่งคือไม่ตัดสินอะไรก่อนนะฮะคุณจะประเมินทุกอย่าง ด้วยความเป็นจริง <coughs> ทีนี้ตัวคุณเองนะครับ เป็นคนที่เข้าใจ คนอื่นๆนะครับมีความเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการให้มากกว่าไปกันต่อฮะ9ถ้วยโอ้โหตึง คุณเป็นคนมีความสุขง่ายนะครับโอ้โหเดอะซัน คุณฝึกอะนะครับฝึกตัวเองที่จะมีความสุขฝึกตัวเองที่จะยอมรับความจริงนะฮะ คุณมีความสดใสในตัวเองค่อนข้างสูงต่อไป Wheel of Fortune โอ้โห คุณมีโชคชะตาที่ดีนะถ้าเกิดพื้นฐานของโชคชะตาคุณ นะครับ คุณเป็นคนชอบฟังธรรมชอบปฏิบัติธรรมชอบคิดพิจารณาเข้าใจกฎของธรรมชาติ นะครับกฎของไตรลักษณ์หรือคุณมองเห็นโลกใบนี้มันไม่แน่นอนนะฮะ คุณเห็นความจริงของมันหรือคุณเป็นคนมีความสามารถดีก็จริงแต่คุณก็ยอมรับที่จะเรียนรู้ความจริงความเป็นไปของทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะไม่ได้หลงไปกับอะไรแบบโอ้หลงหัวปักหัวปั๊มไม่นะฮะ ได้ก็ได้มาเสียก็เสียไปแค่นั้นคุณคิดแค่นี้นะฮะ ไปกันต่อ คุณเข้าใจความเป็นไปของมันนะฮะ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ไปกันต่อ ดูซิว่า ความเป็นคุณคุณงามความดีของคุณในเรื่องใดอีกที่คุณเคยทำและมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้คุณขอดูความดีของคุณก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้เด็ก ถือดาบ แก้ปัญหาเก่งนะครับใครขอให้ช่วยก็ช่วยหมดอะ เป็นคนแก้ปัญหาเก่งนะฮะ เป็นคนแก้ปัญหาเก่งเป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจโหหนึ่งดาบ เด็ดขาดอยู่เหมือนกันนะเป็นคนเด็ดขาดนะครับโอ้โหเนี่ยความยุติธรรม เป็นคนไม่ชอบความอยุติธรรมนะฮะ ไม่ชอบถูกเอาเปรียบไม่ชอบถูกเอาโดนเอารัดเอาเปรียบไม่ชอบที่จะ ไม่ชอบคนกระล่อนปิ้นป้อนนะฮะคุณไม่ชอบคนกระล่อนปิ้นป้อนคนแบบ เล่ห์เหลี่ยมจัดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ค่อยอยากคุยด้วยนะฮะเพราะคุณเป็นคนตรงไปตรงมาไงบวกกับว่าเป็นคนเข้าใจคิดถึง หัวอกคนอื่นนะ คุณไม่ชอบความไม่ถูกต้องไม่ชอบคนกระล่อนปิ้นป้อนคนสับกับคนชั่วนั่นแหละนะจะไม่มีว่าดีชั่วก็ ไม่ต้องพูดถึงมันแต่พูดแค่ว่าคนที่ หวังผลประโยชน์ โดยไม่คำนึงหน้าคำนึงหลังนะฮะ จะเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองคุณเกลียดมากเลยไปกันต่อฮะ คิงเหรียญ คุณเป็นคนมีความกตัญญูดูแลครอบครัวดีนะฮะเป็นคนชอบความก้าวหน้านะครับไม่ชอบอยู่กับที่ มีความชัดเจนโอ้ยแล้วคุณชอบอุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งที่มองโอ้โห The Emperor ออกอย่างเงี้ยนะฮะ อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นประจำด้วยนะฮะแล้วเขาก็ได้รับนะภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือดีไม่ดีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่คุณทำอ่ะ ทำบุญกรวดน้ำอะไรเงี้ยเขาได้รับหมดนะครับแล้วคุณเป็นถึง The Emperor อะนะฮะพลังงานคุณมันดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วแปลนต่อฮะ งั้นมาดูกันคุณงามความดีที่คุณทำนะครับ มันส่งผลให้กับชีวิตคุณในเรื่องใดบ้างมันกำลังจะส่งผลให้กับชีวิตคุณในเรื่องใด อัศวินถือถ้วย มีคนเข้าหาคุณแรงดึงดูดนะฮะ มันสร้างแรงดึงดูดให้กับคุณสร้างแรง เนี่ยเดอะสตาร์ พลังงานบุญหล่นทับนะครับ ไปต่อดูซิว่า พอคุณงามความดีที่คุณทำกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใด พรที่คุณเคยขอไว้ก็จะได้ด้วย The Chariot นะครับ ใครอยากออกรถก็จะได้รถนะ ใครอยากได้บ้านก็จะได้บ้านชีวิตมันต้องก้าวไปข้างหน้าแน่นอนนี่ adjustment ออก แน่นอนขอใช้คำว่าได้แน่นอนแล้วกันนะฮะ <laughs> ไปกันต่อ เคยขอพรเรื่องใดไว้อะนะได้แน่ๆโอ้โหหกไม้เท้าตึงผมบอกเลย สำเร็จครับ ตั้งความปรารถนาเรื่องใดไว้ก็สำเร็จความรักก็จะได้การเงินถ้าคาดหวังการเงินภายในปีนี้เดือนนี้ก็จะได้นี่พูดถึงเรื่องเงินก็6เหรียญขึ้นเลยนะฮะ6ไม้เท้า6เหรียญนะครับ6 6นะฮะ ให้คุณ รอรับเงินที่คุณกำลังจะได้รับในเร็ววันนี้ได้เลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเงินก้อนด้วยไปกันต่อครับ อัศวิน ราชาถือไม้เท้า งานที่คุณทำมาเป็นที่จับตามองของผู้ใหญ่นะครับรวมถึง The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนี้ให้กับคุณเหมือนว่าตัวคุณเองอยู่ในศีลธรรมดีนะฮะใจคุณมันดีมันดีจากใจก่อนนะ พอใจมันดีทุกอย่างมันก็ดีหมดนั่นแหละนะฮะไปต่อ อนาคตที่กำลังจะมาถึงคุณงามความดีที่คุณทำมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณในเรื่องใดอีก โอ้คิงเหรียญ ราชาเหรียญ อุดมสมบูรณ์นะฮะความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะ เมื่อกี้6เหรียญออกอีกแล้ว คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเคยให้ผู้อื่นน่ะคุณจะกลายเป็นผู้รับนะครับ จากผู้ให้ก็กลายเป็นผู้รับที่สมน้ำสมเนื้อนั่นเอง Temperance มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างรวดเร็วนะโอ้โหสี่ไม้เท้าน่าจะมีงานเฉลิมฉลองเร็วๆนี้นะครับ เงินก้อนเฉลิมฉลองความสำเร็จเฉลิมฉลองความสัมพันธ์หรือ ได้มีโอกาสพบปะคนเก่าๆคนที่คุณคิดถึงและไม่ได้พบเจอกันนานนะฮะ ได้เจอแน่ๆเดี๋ยวแป๊บนึงไพ่หล่น ดูต่อ คุณงามความดีของคุณในเรื่องใดอีกนะครับที่คุณเคยทำแล้วกำลังจะได้รับ3เหรียญ มันจะมีคนที่มีความสามารถนะครับมาให้คำปรึกษาคุณ คุณได้รับการชี้แนะในเรื่องของการทำงาน การวางแผนการเงินความอุดมสมบูรณ์ คุณมีโอกาสที่จะ อยู่ในเส้นทางที่มันนำพาคุณไปสู่จุดที่เจริญขึ้นเนี่ย คุณอยากได้รถอยากได้บ้านสุขภาพก็จะดีนะฮะ มันเป็นสิ่งที่คุณเคยทำไว้นั่นแหละนะครับมันแค่สะท้อนกลับมาโอ้โห อัศวินถือถ้วย มีแต่คนรักคนเมตตานะครับ มีแต่คนรักคนเมตตาไปกันต่อครับ มาดูกันสรุป4ใบ โอ้ รอดูสัญญาณที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ เร็วๆนี้ โอ้โหความมั่งคั่ง ขอให้ได้เงินล้านไปเลยนะจ๊ะ เงินล้านเงินแสน take action ภายใน ไม่กี่เดือนนี้แหละคุณจะต้องได้สิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย <coughs> ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไป